ธรรมะสวัสดีครับ วิชาเลขก็ผ่านไปแล้ว ตอนเรามาเรียนออนไลน์กันครั้งหลังเนี่ยนะ ครูก็สอนไป4คลิปแล้วก็ เท่ากับผ่านไป1สัปดาห์แล้ว ขณะนี้เราจะขึ้นสู่สัปดาห์ที่2นะ สัปดาห์ที่2ครูจะไม่มีสอนคือวันศุกร์ ตารางสอบสอนไม่มีวันศุกร์ เพราะนั้นก็ผ่านไป1สัปดาห์แล้ว4ครั้งแล้ว วันนี้เป็นครั้งที่5 เป็นของสัปดาห์ที่2 ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วเนี่ย สอนจบสัปดาห์นี้นักเรียนก็จะมาสอบ วันจันทร์หน้าอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ มาทบทวนกัน ครั้งที่แล้วเราถึงหน้า186ใช่ไหมครับ186เนี่ย คือทศนิยม3ตำแหน่งครับ ทศนิยมตำแหน่งที่1ถึงตำแหน่งที่3ไปแล้ว ต่อไปมาหน้า187ตอนนี้จะมี จำนวนเต็มเข้ามาแทรกด้วยครับ เราจะเรียนกันทศนิยมไม่เกิน3ตำแหน่งหรอกครับ เราเรียนแค่3ตำแหน่งเท่านั้นนะ ทีนี้มาถึงหน้า187ครับ ปรากฏว่ามันมีจำนวนเต็มอยู่ด้วย มันคือจำนวนเต็มมันคือ ถ้าจะเขียนเศษส่วนนะ ถ้าจะเขียนเป็น เศษส่วนเนี่ย รูปที่1เนี่ย เราก็จะต้องเขียนว่า30เดี๋ยวก่อน28ส่วน10ถูกไหม นักเรียนจะต้องเขียนว่า28ส่วน10ครับ28คืออะไร28คือที่แรงเงา มี10อันเต็มๆเนี่ยอยู่2อัน กับอีก8สุอีกกับอีก8อัน เพราะนั้นไอ้ที่แรงเงาเนี่ยคือ28ช่อง28ช่อง ภายใต้รูปหนึ่งจะมี10ช่องก็คือส่วน10นะส่วน10ก็คือมี10ช่อง เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามหารด้วย10 28หารด้วย10มันก็คือตอบ28นั่นแหละตอบ28นั่นแหละแต่ใส่ ทศนิยมไป1ตำแหน่งเพราะเธอหารด้วย10มันก็กลายเป็น 2.8 เราก็ตอบว่า 2.8 นั่นเอง ใช่ไหม เราก็เขียนคำอ่านข้างล่างว่า 2.8 ทีนี้มารูปที่3มารูปที่2 ปรากฏว่ารูปนี้นะอันหนึ่งเนี่ยมี100ช่อง มี100สี่เหลี่ยมเล็กๆปรากฏว่ามีสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่เนี่ย300คืออันที่เต็มอันที่เต็มมีอย่างละ103ครั้ง300บวกกับอีกที่ไม่เต็ม สรุปแล้วมันคือ375
ไม่ทำของคุณ
มันคือ375ส่วนก็คือ ส่วนร้อยครับ เห็นไหมตอนนี้ส่วนร้อยแล้ว เมื่อกี้ส่วน10นะข้อ1ส่วน10ใช่ไหม หารด้วย10ข้อ2เนี่ยหารด้วย100เพราะมันมี100ช่อง มันกลายเป็นว่า375หารด้วย100คำตอบก็375นั่นแหละ แต่ใส่ทศนิยมไป2ตำแหน่งก็นับจากหลังมา 2ตำแหน่ง
เมื่อกี้มันหายไปข้อหนึ่ง เมื่อกี้มันหายไปข้อ 99
นะ ก็จะตอบ 3.75 ครับ
อะไร
ตอบ 3.75 ครับ
เอามาทำอะไร
3.75 ครับ
ให้ครูเรื่องอะไรให้โลไป
อ้าวต่อไปมาถึงข้อ 3ครับ
พี่แซงไม่ส่งซีไม่ส่งเลย
มันม
วันนี้ใส่เสื้อสี
ี เต็มเต็มอยู่
ชอบใจเลยพี่สั่งก็ทำพิธี
400 ครับ มีเต็มเต็มอยู่400ช่องครับ ที่แรงเงานะ ไม่แรงเงามี8เพราะนั้นตอบ408 408ส่วน100ครับ อะไรก็ตามหารด้วย100ก็เช่นกันครับคำตอบก็คือ408นั่นแหละแต่ใส่ทศนิยมไป2 ตำแหน่งครับนับจากหลังมา 2 ตำแหน่ง
แค่เช็คด้วยนะที่ตอบข้อที่ตอบนั่นเหลือแค่ประมาณเกือบ10 คนที่ประมาณคน
มันก็เลยกลายเป็น 4.08 ครับ
เพราะห้องนี้รู้สึกจะเยอะกว่านู่นอีกคนเดียว
มันก็เลยกลายเป็น 4.08 ครับตอบว่า 4.08 เป็นคำตอบของข้อ3ครับ ทีนี้ไปหน้า186 186 นะ ไอ้5แผ่น5แผ่นนี่คือจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น เท่ากับ5ในกรณีที่มีจำนวนเต็มเป็นจำนวนคละคิดอย่างนี้ก็ได้ครับ
ของครูนี้ยังทำไม่เสร็จ
ถ้าคิดเป็นจำนวนคละเนี่ยก็คือนักเรียนก็ดูข้อ1เนี่ยถ้าเขียนเป็นจำนวนคละเนี่ย5แผ่นเต็มๆก็คือ5จำนวน5เศษ3 4 6ส่วนพันครับ นักเรียนเราจะเขียนเป็นเศษส่วนก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราจะเขียนเป็นทศนิยม ข้อ2ล่ะ2แผ่นก็เขียนเป็นจำนวนเต็ม2ครับ เศษ150ครับ เศษ150ส่วน 1,000 ครับถ้าเขียนเป็นทศนิยมเป็นเศษส่วน ต่อมาข้อ3เขียน1ครับจำนวน1แผ่นเต็ม เศษก็คือ73ในพันครับ73ในพัน แล้วก็อันสุดท้ายจำนวน4ก็คือ4จำนวน4เศษ8ในพันครับ โอเคนะตอนนี้เราจะทำให้เป็นทศนิยมดูในกระดาน ดูในกระดานข้างซ้าย ดูในกระดานข้างซ้ายนะครับ อันแรกก็5เศษ346ส่วนพันใช่ไหม คำตอบของมันก็คือ ไอ้5คือจำนวนเต็มก็คือ5แล้วก็จุดครับ อะไรหารด้วยพันตอบเท่านั้นแหละตอบ346เนี่ย346 346ซึ่งมันจะได้3ตำแหน่งพอดีเลย1 2 3จุด ต่อมาข้อ2ใช่ไหม ข้อ2มันก็จะคือจำนวน2เศษ150ส่วนพัน ส่วน 1,000 คำตอบมันก็คือ2เนี่ยอยู่หน้าจุดละจุด เศษ150 3ตำแหน่งพอดีก็จบกันตอบ 2.150 คือข้อที่2ครับ ต่อไปข้อที่3จำนวน1เศษ73ส่วนพัน คำตอบมันก็จะออกมาเป็น 1.73 เนี่ยแหละ73เนี่ยแหละ แต่73เนี่ยมันไม่ครบ3ตำแหน่งมัน1ตำแหน่ง2ตำแหน่งตำแหน่งที่3ไม่มีเติม0เข้าไปก็จบแล้วครับเป็น 1.073 ต่อไปอันสุดท้าย4เศษ8ในพัน ก็จะเป็นเศษส่วนตัวนี้ พอเป็นทศนิยมก็คือ4เนี่ยอยู่หน้าจุด ต่อไป มี8ตำแหน่งหนึ่งแล้ว ขาดอีก2ก็เติม0เติม0มันจึงตอบ 4.008 นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นข้อ2เนี่ยตอบแล้วครับ ข้อ1ตอบว่า 5.346 เวลาอ่านเรียงพยางค์ไอ้หลังจุดอ่านเรียงพยางค์หมดเลย ข้อ2อ่านว่า 2.150 ข้อ3อ่านว่าจำนวน 1.173 ข้อ4อ่านว่า 4.008 จบแล้วครับสำหรับข้อนี้นะครับ ดูต่อนะ ทีนี้ ข้อ 1 จบไปแล้วต่อไปเขียนคำอ่าน นักเรียนก็เขียนเป็นภาษาไทยนะครูไม่เฉลย แล้วก็คราวหน้าครูก็ไม่มาเฉลยตรงนี้นะเพราะว่าจะตรวจให้คะแนนนักเรียนจะได้อ่าน เขียนคำอ่านก็ไม่ยาก เลขหน้าจุดอ่านไปตามเลขนั้นนะอย่างเช่นเอายกตัวอย่างสักหน่อยเอาเลขหน้าจุดอย่างข้อ 6เนี้ย เลขหน้าจุดต้องอ่านว่า 120.730 ครับเห็นไหมหลังจุดอ่านเรียงพยางค์หน้าจุดอ่านตามหลัก หน้าจุดอ่านตามหลักของเลข ใครอยู่หลักไหนต้องอ่านตามนั้น ต่อไปมาถึงข้อ 4 เขียนตามที่เขามีตัวอ่านมานักเรียนก็เขียนไปไม่ยากครับ อ้าว ทีนี้มาถึงหน้า189นี่นะครับหน้า189อ้าวครูมีตัวอย่างมาให้ดูนักเรียนดูในแผ่นนี้นะครับ นักเรียนดูแผ่นนี้นะ นักเรียนดูแผ่นนี้นะ ขณะนี้เรา จะพิสูจน์ว่า ทศนิยม2ตำแหน่ง1ตำแหน่งกับ2ตำแหน่งเนี่ย แล้วมันเท่ากันนักเรียนมอง อ่ะ เธอดูสี่เหลี่ยมใหญ่เนี่ยมันแบ่งออกเป็น10ส่วนใช่ไหม แล้วก็มีแรงเงาอยู่3ส่วน10ใช่ไหม มันแรงเงาอยู่3ใน10เพราะฉะนั้นเอา10ไปหาร3มันก็เท่ากับ 0.3 ใช่ไหมเนี่ย 0.3 ทีนี้ฝ่ายสี่เหลี่ยมอันนี้แบ่งเป็น100ช่องเลยครับแบ่งเป็น100ช่อง และไอ้ที่แรงเงาเนี่ย นักเรียนดูที่แรงเงาเนี่ย มันจะมีอยู่30ช่อง มันก็คือ30ส่วน100นั่นเอง อะไรก็ตามหารด้วย100คำตอบมันก็คือไอ้30นั่นแหละแต่ใส่ทศนิยมไป2ตำแหน่ง0ตำแหน่งหนึ่ง3อีกตำแหน่งหนึ่งกลายเป็น 0.3 นักเรียนครับ 0.3 กับ 0.30 เนี่ยมันมีค่าเท่ากันครับ อ่ะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจมันเท่ากันได้ไงก็นี่ไงนักเรียนดูดิครับที่แรงเงาเนี่ย สองอย่างเนี่ยเธอดูที่เท่ากันไหมครับ ไอ้ที่เขาแบ่งเป็น30ช่องเนี่ยเพียงแต่เป็นการแบ่งแต่ดูที่จำนวนที่แรงเงาเท่ากันไหมครับเท่านะ เท่ากันเลยครับเพราะนั้น 0.3 0.3 มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าถ้าเป็นสตังค์ก็คือ30สตังค์ 0.30 ก็30สตังค์เท่ากันนะ หลักทศนิยมตำแหน่งที่1เนี่ยเขาเรียกหลัก10สตังค์ หลักที่2เขาเรียกว่าหลักสตังค์ อย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นเนี่ยนักเรียนเห็นไหมเราจะเห็นว่าเท่ากันอ่ะดูอีกอันหนึ่ง ดูอีกอันหนึ่งอันนี้นักเรียนมองอันนี้ ดูรูปที่2นะ เนี่ยเดิมอันเนี้ย เขาเรียกว่า1ใน2ใช่ไหม นักเรียนดูดิเนี่ยอันเนี้ย มันมีอยู่2ส่วน และไอ้ที่สีชมพูเนี่ยมันมี1ใน2ใช่ไหม เสร็จแล้วเราอยากจะทำให้เป็นทศนิยมใช่ไหม เราก็ทำส่วนให้เป็น10สิ เราก็เอา5มาคูณ ปรากฏว่ามันได้5ส่วน10 5ส่วน10เนี่ยมันคือ 0.5 เห็นไหม ส่วนไอ้เนี่ย มันคือ50ช่อง ใน100ช่อง ไอ้50ใน100มันก็คือครึ่งหนึ่งเหมือนกันเห็นป่ะ มันก็คือครึ่งหนึ่งเหมือนกันถ้าเอา50หาร100มันก็คือ 0.50 เพราะฉะนั้น2อันเนี่ยจึงเท่ากันเลยครับ1ส่วน2ก็เท่ากับ5ส่วน10ก็เท่ากับ 0.5
แต่
นะเพราะนั้น 2 อันเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยครับ
แต่ก็ดูน่าเรียน พอมาสอบก็คะแนนก็ดูน่า
นะ 0.5 กับ 0.50 เท่ากันนะ
แต่นั่งช้าก็ไม่ค่อย
0.5 กับ 0.50 เท่ากันโอเคนะครับคือเศษส่วนที่เท่ากันคือทศนิยมที่เท่ากัน ดูในหนังสืออีกทีหนึ่งนะครับ ขณะนี้หน้า189 0.40 อันแรก
แต่ไม่
พอมาถึง รูปที่2 0.4 นี่คือข้อ1นะ100ช่องเนี่ยกลายเป็น 0.40 ส่วน10ช่องเนี่ยกลายเป็น 0.4 และทั้ง2อันเนี่ยเท่ากันครับ 0.4 กับ 0.40 เนี่ยเท่ากัน เราก็เขียนข้างล่างว่า เป็นทศนิยมที่เท่ากันครับ พอมาถึงรูปที่2รูปแรกเนี่ย มันคือ5ส่วน10เขียนเป็นทศนิยมแล้วตอบ 0.5 ครับ 0.5 รูปที่2มัน50ส่วน100เขียนเป็นทศนิยมก็คือ 0.50 และเราก็เห็นว่ามันเท่ากันนะ
น้องมา
จำนวนที่แรงเงาเท่ากันเราก็ตอบว่าเป็นทศนิยมที่เท่ากัน ต่อไปมาถึงข้อ3 0.8 ซ้ายมือ 0.8 ทางขวามือ 0.80 ก็เท่ากันอีกเป็นทศนิยมที่เท่ากัน ข้อ4ก็เช่นกัน 0.1 1 ช่องใน10ก็ 0.1 10 ช่องใน100ก็ 0.10 เป็นทศนิยมที่เท่ากันครับตอบอย่างนั้นนะ โอเคนะ ต่อไปมาถึงหน้า189ไปแล้วจบไปแล้วนะ ทีนี้มา190นักเรียนก็ไปทำต่อว่าอันไหนเท่ากันบ้างดูข้อที่1เนี่ย 0.2 ไปเท่ากับช้อยไหนครับ 0.2 ก็ไปเท่ากับข้อขอเห็นป่ะ เท่ากับ 0.20 เห็นไหม ตำแหน่งเลขจุดตำแหน่งทศนิยมตำแหน่งที่1คือเลข2ด้วยกันทั้งคู่ ตำแหน่งที่2อีกอันหนึ่งมีอีกอันไม่มี แต่มีหรือไม่มีก็เท่ากันเพราะมันเป็น0เหมือนกัน นั่นเอง อีกข้อหนึ่งข้อ2 0.7 ไปเท่ากับช้อยไหนก็เท่ากับช้อยกอไก่ 0.70 นั่นเอง แล้วก็นักเรียนก็ไปทำมาได้นะ ต่อมาข้อ3ใหญ่ เขาบอกให้นักเรียนเขียนทศนิยมที่เท่ากันกับทศนิยมที่กำหนดให้ เขาให้มา1ตำแหน่งเราก็ไปเขียน2ตำแหน่งนะครับ อย่างเขาให้มา 0.5 เราก็ไปเขียน 0.50 ซะ 0.50 กับ 0.5 มันเท่ากันครับ ข้อ2 เขาให้มา2ตำแหน่ง เขาให้ 0.70 เราก็ไปเขียนเหลือตำแหน่งเดียวก็ได้ 0.7 ก็เท่ากันเหมือนกันนะครับ นะเอาข้อ8 0.63 เราก็ไปเขียนเป็น 0.630 เข้าไป เติม0เข้าไปตัวข้างหลังได้ ข้างหลังเนี่ยเติม0ได้โดยที่เติมแล้วก็เท่าเดิมครับมีค่าเท่าเดิม นะโอเคนะ นักเรียนตอนนี้ทำถึงหน้า190แล้วนะครับ เดี๋ยวภายในสัปดาห์นี้ เราจะต้องเรียนให้จบจนกระทั่งถึงหน้าสุดท้ายเลยนะ ซึ่งไม่ยากเลยนะเพราะนั้นก็นักเรียนที่ทำมาถึงหน้านี้แล้ว ถ้านักเรียน ทำต่อไปได้ก็ทำไปก่อนได้เลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็จำเป็นจะต้องขอยุติไว้ก่อนแค่หน้า190นะนักเรียนทำถึงหน้า190ชั่วโมงหน้า ถ้าไม่มีอะไรครูก็จะมาต่อหน้า191เลยนะ ตอนนี้บอกว่าครูจะไม่ถ่ายรูปไปว่าถึงหน้าอะไรแล้วนะ การบ้านหน้าอะไรเนี่ยนักเรียนต้องไปทำตามในหนังสือมาให้จบทุกหน้าเลย นะทำได้ครับทำได้ ถ้ายังไม่เข้าใจอีกนักเรียนก็ดูตัวอย่างเขามีให้เพียบเลยครับ มีตัวอย่างให้ดูเรียบร้อยเลย นะนักเรียนก็จะเข้าใจยิ่งขึ้นตั้งใจนะครับ ทำมาถึงหน้า109 190เลยครับวันนี้ครูขอยุติไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ